วันนี้จะมาสอนการซ่อมเตาปิคนิคนะครับ เตาปิคนิคที่เราซื้อกันมาใช้เนี่ยนะครับ ใช้ไปนานๆแล้ว จะทำให้ไฟมันอ่อน ไฟไม่แรงเหมือนเดิม มีวิธีแก้ง่ายๆครับ มีวิธีแก้ง่ายๆ วันนี้เราจะมาสอน การทำเองได้เลยนะฮะ ใครอยู่บ้านอย่าทิ้งนะครับ ซื้อมาเนี่ยมันใช้คุ้มค่ามากเลยทีเดียวฮะ เพราะว่าราคามันก็ไม่แพงนะครับ แล้วก็ วิธีซ่อมก็ง่าย บางคนซ่อมไม่เป็นทิ้งไปเลยนะฮะ เสียดายของนะครับ เรามาเช็คแค่2จุดเองครับ มา เดี๋ยวเราจะมาสอนกันครับ ขั้นแรกเลยเตรียมแก๊สกระป๋องมาครับ ไขควงปากแบนเล็กนะฮะ เครื่องมือมือแค่นี้ครับ ดูวิธีการซ่อมครับ ตัวนี้นะฮะ ก็ใช้มาได้หลายปีแล้วล่ะ ไฟมันก็อ่อน ไฟมันก็อ่อนนะครับ เราจะมาทำให้ไฟแรงเหมือนตอนเราซื้อใหม่ๆกันเลยนะครับ ว่าทำยังไงนะฮะ เรามาซ่อมกัน นี่นะฮะ ไฟ มันจะอ่อนอย่างนี้นะฮะ เห็นไหม เปิดสุดแล้วเนี่ย เปิดสุดแล้วนะครับ ไฟมันอ่อน แต่ถ้าดันมิดๆอย่างเงี้ย ไฟก็จะแรงขึ้น เห็นไหม เหมือนเราต้อง บิดให้มันดังแก๊สอีกทีมันจะแรงขึ้นนะฮะ เนี่ยอ่อนสุดแล้ว ไม่ยากครับ มีวิธีครับ ขั้นแรก เรามาทำตรงนี้ครับ ตรงสวิตช์ปิดเปิด เพิ่มแก๊สเตาแก๊สนะครับ มันจะมีสติกเกอร์ปิดรูหัวน็อตอยู่นะครับ ให้เปิดรูหัวน็อตครับ นะฮะ ให้เปิดรูหัวน็อตนะครับ แล้วก็จะมีน็อตให้ขันเลยฮะ ขันออกมา ขันออกมาแล้วครับ ดึงปุ๊บ เราจะเห็นเบ้านี้นะฮะ เห็นเบ้านี้นะครับ มันจะมีให้บิดนะครับ ใช้ไปนานๆ มันจะบิดออกขวานะฮะ จนแน่นนะครับ ให้เราคลายซ้ายมาสักนิดนึง นะฮะ คลายซ้ายมาสักนิดนึงให้มันออกหลวมๆนะครับ แล้วเราก็ลองเปิดดู เปิดปุ๊บ หรือเราจะใช้วิธีตั้งการตั้งแบบนี้ก็ได้นะครับ การตั้งแบบว่า เราสตาร์ทไปก่อนปุ๊บ ให้ไฟติดนะฮะ ดึงหัวเนี่ยออกมา เปิดไว้ที่เร่งสุดนะครับ ดึงออกมาปุ๊บ นี่ครับ เราก็จะมาปรับตรงนี้ครับ ที่เราถอดมาเนี่ยเห็นไหมฮะ ปรับตรงนี้หมุนซ้ายหมุนขวานะ ถ้าหมุนขวาเห็นไหมครับ ไฟจะอ่อน ถ้าหมุนซ้ายเนี่ยไฟจะแรงขึ้น เห็นไหมครับ หมุนซ้ายเนี่ยไฟจะแรงขึ้น หมุนขวาไฟจะอ่อน อยู่ที่ คุณผู้ชมแล้วครับว่าอยากได้ไฟแรงไฟน้อยขนาดไหน ตอนนี้เราได้อยากได้ไฟแรงๆแบบนี้เหมือนตอนที่เราซื้อใหม่ๆใช่ไหมครับ เราก็ใส่ตัวสวิตช์ปิดเปิดเข้าไป ยังไม่จบนะครับ เดี๋ยวจะมีวิธีการตั้งตอนปิดอีกให้แก๊สมันดับ เราก็เสียบเข้าไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งขันน็อตนะครับ ปุ๊บ เราก็ลองปิดดูซิ ว่าไฟดับไหม อันนี้ผมใส่ผิดนะฮะ อันนี้ต้องใส่ตอนที่มันเปิดสุด ชุบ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  นี่เราหลีนะครับ ไฟไม่ดับ ไฟยังไม่ดับทำยังไง ดึงออกมาปุ๊บ หลีไปทางขวานะครับ หมุนไปทางขวา หมุนไปทางขวา ให้ไฟเหมือนแบบ ดับสนิทนะครับ นี่ครับ ยังไม่สนิทนะครับ สนิทแล้ว หมุนไปทางขวานะครับ แล้วเราก็ใส่เบ้านี้ คราวนี้วิธีใส่ เราก็ใส่ไปที่ออฟนะครับ ใส่ตอนที่ปิด ปึ๊บ ทิ้งเข้าไป ก็ลองสตาร์ทดูครับ มันยังไม่ดับ ดับแล้ว อันนี้ฮะ ไปที่ออฟนะครับ แล้วเราลองสตาร์ทดูใหม่นะครับ ไฟแรงเหมือนตอนซื้อมาเลยนะครับ เห็นไหม สตาร์ทไม่ต้องแป๊กแป๊กที่เร่งไฟขึ้นอีกแล้วนะฮะ นี่แค่เปิดทีเดียวไฟแรงเหมือนตอนซื้อมาใหม่นะฮะ ลองปิดดูครับ ไฟปิดสนิทไหม สนิทแล้วนะครับ ลองเร่งดูไฟไม่ขึ้นแล้วนะครับ สตาร์ท ไฟแรงเหมือนตอนซื้อมาใหม่เลยนะครับ เห็นกันไหมเอ่ย แสงมันเยอะ เห็นไหมครับ ไฟแรงเหมือนตอนซื้อใหม่ ปิด ไฟสนิทนะ ปิดสนิทนะครับ ปิดสนิทนะครับ สตาร์ท ไฟแรงเหมือนปกติแล้วครับ ใครที่ซื้อมาแล้วแล้วใช้งานไปนานๆ ก็จะเจอเหตุการณ์แบบนี้นะฮะ ว่า ไฟไม่แรงเหมือนเก่า เราซ่อมได้ครับ แค่ช่องนี้ช่องเดียวนะครับ หลังจากนั้นแล้วเราตั้งได้ปกติเราก็ขันน็อตคืน นะฮะ ขันน็อตคืนที่ช่องเดิมนะฮะ ปึ๊บ ใส่น็อตเข้าไป ทำการล็อกนะครับ ให้แน่นเลย ก็ปิดเหมือนเดิมครับแน่นหนา ดูสิเปิด ปึ๊บ อุ้ยไฟแรงมาก ไฟแรงเหมือนตอนซื้อใหม่เลยนะฮะจากเมื่อสักครู่นี้ไฟริบหรี่ริบหรี่มันจะพังนะฮะ ปิดก็สนิทครับ เร่งก็ไม่มาเห็นไหมต้องสตาร์ท หรี่ได้นะครับหรี่ให้เบา โอเค ใช้งานได้ตามปกติครับ แล้วก็ช่องนี้นะครับเห็นไหมครับที่มีน็อตเราก็คอยไว้คอยปรับอากาศนะครับว่า ให้ไฟเป็นขึ้น กระจายเป็น สีฟ้าๆไหม หรือว่าจะให้ขึ้นเป็นเปลวเพลิงไฟ มันอยู่ที่เราปรับเอาอะครับหมุนแน่นหมุนให้หลวมแล้วแต่คนชอบครับ อย่างผมชอบกระจายผมก็จะเอาค่อนข้างจะ หมุนให้ตึงมือเลยนะฮะแล้วก็ คลายมาครึ่งรอบ มันก็จะ ได้ไฟสีฟ้าสวยๆนะฮะไฟแรงๆ วันนี้ก็มีแค่นี้ครับสำหรับคลิปนี้ในการซ่อม เจ้าเตาปิคนิคนะฮะสำหรับการเดินแคมป์ในครั้งนี้คุณจะไม่พลาดเลย คุณจะไปหาของเก่าๆที่คุณเคยซื้อมาแล้วเอาไว้ห้องเก็บของเอามารื้อมาทำดูได้นะครับวันนี้ต้องลากันไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ